สนับสนุนข่าวโดย DBMP Double Max Plus สนใจสั่งซื้อโทร 088 309 6600 Line @DBM 6600
สวัสดีค่ะวันนี้วันที่ 10 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 นะคะวันนี้ทีมข่าวสกู๊ปข่าวท้องถิ่นนิวนะคะจะพาท่านผู้ชมไปรับชมภาพบรรยากาศแห่เทียนพรรษานะคะวัดในปราบหรือวัดเจริญประชาธรรมหมู่ที่ 5 ตำบลบ้านเสด็จอำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะช่วงเช้าก็จะมีพุทธบริษัทได้เดินทางนำดอกไม้ปิ่นโตมาถวายพระทหารเช้าแด่พระภิกษุสงฆ์นะคะหลังจากนั้นเมื่อทุกคนพร้อมแล้วก็ได้ไปที่สี่แยกวัดในปราบนะคะเพื่อไปตั้งขบวนแห่เทียนพรรษานะคะขบวนในวันนี้ก็เป็นขบวนที่สวยงามมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นนางรำจำนวน2ชุดนะคะแล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่หมู่ 5 หรือว่าพื้นที่ใกล้เคียงนะคะพร้อมไปด้วยวันนี้ท่านประธานในพิธีก็จะเป็นท่านดร.ประเวศจีนาสสเขต 5 นะคะท่านมาเป็นประธานในพิธีทางพระพุทธศาสนานะคะพร้อมไปด้วยกำนันนรินทร์จรเอียดนะคะกำนันตำบลบ้านเสด็จและก็ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านและก็ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะคะโดยเฉพาะชาวบ้านวันนี้มีความร่วมมือกันอย่างมากนะคะได้แห่เทียนพรรษามาบริเวณวัดนะคะแล้วก็หลังจากนั้นได้แห่รอบโบสถ์จำนวน3รอบนะคะแล้วก็เข้าสู่พิธีการทางศาสนาในศาลานะคะโดยเฉพาะวันนี้นะคะการแห่เทียนพรรษานะคะซึ่งเป็นขบวนของวัดในปราบที่สวยงามแล้วก็ตกแต่งรถที่แห่ขบวนแห่เทียนพรรษานะคะถือว่าเป็นจุดเด่นมากๆนะคะก็ให้ความร่วมมือกันนะคะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ท่านดร.ประเมศจีนาสสเขต 5 นะคะแล้วก็ท่านประนอมเพ็งสกุลนะคะเหรัญยิกอยู่ที่วัดในปราบแห่งนี้นะคะเชิญค่ะ ตอนนี้ดิฉันยืนอยู่กับท่านดร.ประเมศจีนาสสเขต 5 จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะวันนี้ได้รับเกียรติท่านมาเป็นประธานในพิธีทางพระพุทธศาสนานะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ก็มาร่วมงานวันสำคัญทางศาสนานะซึ่งเป็นวันอาสาฬหบูชา เป็นวันที่สำคัญมากนะเพราะว่าเป็นวันที่ มีพระรัตนตรัยเกิดขึ้นในโลกนี้นะนั่นก็คือมีพระพุทธพระธรรมและก็พระสงฆ์ซึ่งพระสงฆ์องค์แรกที่เรารู้จักกันก็คือ ท่านโกณฑัญญะนะครับเพราะว่าท่านได้ตรัสรู้ใน พระธรรมของศาสนาพุทธนะโดยมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มันตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน8นะปีนี้ก็ตรงกับวันที่10กรกฎาคมประเพณีสำคัญที่เขาทำในวันพระใหญ่นะนั่นก็คือประเพณีเวียนเทียนนะวันนี้ได้เข้ามาร่วม เวียนเทียน วันอาสาฬหบูชาซึ่งในวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันเข้าพรรษาซึ่งเจตนารมณ์ก็คือจะได้มีเทียนพรรษาใช้ในช่วง3เดือนที่พระเข้าพรรษาครับก็คงจะเป็นเรื่องที่เป็นบุญกุศลและวันนี้ก็ขอส่งบุญไปให้กับ พุทธศาสนิกชนทุกๆท่านด้วยนะในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาของพวกเราครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ประนอมเพ็งสกุลเป็นเหรัญญิกของวัดในปราบนะ อยู่ฝ่ายการเงินค่ะ แล้วก็วันนี้เป็นวันสำคัญของวัดในปราบอีก วันหนึ่งวัน เป็นวันสำคัญของวัดในปราบ แล้วก็วันเราก็วัดในปราบก็เลยจัดแห่เทียนวันนี้สืบสานประเพณีของวัดในปราบ ให้คงอยู่และดีงามขึ้นไปเรื่อยๆ เราศาสนาพุทธอย่าลืมนะคะ แล้วก็มาเที่ยววัดในปราบด้วย หลวงพ่อมาสักการะบูชามีเหรียญมีอะไรมากมายตรงนั้น นะค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เกซีมนจุรีขนาบแก้วนะคะ ก็ ดิฉันก็เป็น จำหน่ายเป็นกรรมการจำหน่ายวัตถุมงคลอยู่ ประจำการที่วัดในปราบนะคะ ก็ทำมาหลายปีเลยค่ะ ในวันนี้ก็เป็นวันดีวันสำคัญนะคะ ทางพระพุทธศาสนานะคะทางพระพุทธศาสนา ก็เป็นวัน อาสา
วันอาสาฬหบูชา
ฬหบูชาค่ะวันนี้ก็เป็นวันของ ถิ่นกำเนิดของพระพุทธเจ้าอะค่ะ แล้วก็มี พี่น้อง ทุกท่านทุกคนก็มารวมงาน ถวายเทียนพรรษากันนะคะ วันนี้ ประจำ
นี่ก็คือรายละเอียดทั้งหมดของวันนี้นะคะ การแห่เทียนพรรษา พิธีการทางพระพุทธศาสนาวัดในปราบหมู่ที่ 5 ตำบลบ้านเสด็จอำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมข้อมูลข่าวสารได้หลาย ๆ ช่องทางไม่ว่าจะเป็นกล่องรับสัญญาณดาวเทียมจาน PSI ช่อง 73 นะคะ ทาง YouTube ไปพิมพ์ว่าบกพรชัยสังดวงยางชาแนลทางเพจได้พิมพ์ว่าเพจสกุปข่าวท้องถิ่นนิวนะคะ ผู้ให้การสนับสนุนทีมข่าวโดยคุณประนอมเพ็งสกุลนะคะ ร้าน เกี่ยวกับสินค้าบริโภคอุปโภคนะคะ อยู่หน้าวัดในปราบหมู่ที่ 5 แห่งนี้นะคะ ค่ะดิฉันนางสาวเรนูธราพรผู้ประกาศข่าวโดยบกพรชัยสังดวงยางหัวหน้าทีมข่าวบ้านบ้านทีวีช่อง 73 ศูนย์ข่าวภาคใต้สกุปข่าวท้องถิ่นนิวรายงาน
พันเสริมอาหารสาหร่ายแดง บีเฮิร์บสนใจสั่งซื้อโทรมาได้ที่เบอร์ 061-587-8999 หรือ Line @bherb99